และนี่คือ Funny Little Mess Show ครับ ขอเสียงให้กับพี่พิวเดอะไวท์ครับ และน้องสกายนานี สุดยอดฮะนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ และแน่นอนนะฮะ ส่งเสียงให้กับครอบครัว SML ด้วยนะครับผมแน่นอนฮะเอลมอนและเลดมอนฮะทั้งหมดยังไม่ไปไหนนะฮะ โดยเฉพาะพี่เพียวเดอะไวท์ของเราแล้วก็น้องสกายนานินะครับเดี๋ยวน้องสกายพักด้านล่างก่อนได้เลยนะฮะเชิญครับผมปรบมือด้วยนะครับให้กับน้องสกายน้องนานินะฮะ แล้วก็เราจะมี การแนะนำนะครับข้อมูลของงานอีกสักเล็กน้อยนะครับเชิญฮะเชิญครับเอาแหละแน่นอนอยู่แล้วนะครับวันนี้ครับเราทุกคนเนี่ยนะครับก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะฮะแฮชแท็กที่ 4 ครับ CENTRALEMBASSYxSKYNANI แล้วก็แฮชแท็กสุดท้ายครับ CENTRALEMBASSYx Pure ฮะโอ้โหอย่าลืมติดให้ครบทั้ง5แฮชแท็กด้วยนะฮะและนี่ก็คือผู้ที่ทำให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ Funny Little Mess ครับผม Season of Giving ครับเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งฮะ Central Embassy เท่านั้นครับยาวๆไปเลยฮะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 4 มกราคมนะฮะอย่าลืมด้วยนะครับเรามี Black Friday ด้วยนะฮะ 28 29 30 พยนะฮะแล้วก็ Boxing Day ครับผม Boxing Day เนี่ยจะเริ่มวันที่ 26 27 28 ธันวาคม เตรียมบัตรเครดิต Central The One ไว้ให้ดีๆครับเพราะว่าทุกการช็อปเนี่ยคุณจะได้ privilege ได้รับโปรโมชั่นสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Luxury Fashion นะครับ Dining หรือโหมดอื่นๆอีกเยอะมากครับต้องรีบมาช็อปกันที่นี่เท่านั้นฮะเรียบร้อยไหมครับพี่ๆช่างภาพและสื่อมวลชนเราเรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยไหมครับมีภาพเคลื่อนไหวด้วยใช่ไหมครับทุกคนครับ 3 2 1 รบกวนโบกไม้โบกมือนิดนึงนะครับกดไลค์ได้ครับ 3 2 1 เย้ กล้อง pan ไปครับกล้อง pan ไปครับ นี่เลยวันนี้เราจะได้รู้เรื่องราวของเหล่า monster นะฮะไม่ว่าจะเป็นเลดมอนเอลฟ์อิมานิสกายนานินะฮะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เวลาจะขอพรตอนนี้เป็นจนพี่ลืมบทสวดเดิมไปแล้วเนี่ยนะครับจำได้แต่บทสวดนี้นะ มาขออีกหนึ่งตัวครับไม่ครับไม่อีกหนึ่งตัวครับไม่อยู่ไหนรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งได้คุยแน่ๆได้คุยแน่ๆฮะโอ้โหตื่นเต้นมากครับผมตื่นเต้นมากรอสักครู่หนึ่งนะฮะแหมต้องบอกนิดนึงเนาะสกายเนาะ
ครับ
วันนี้นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งวันดีๆเนาะที่แฟนๆเนี่ยมารอต้อนรับสกายนานิทั้งสองคนเลยนะครับอ่ะมาแล้วเย้สกายนานิทักทายแฟนๆอีกสักครั้งหนึ่งครับเชิญฮะ
ใช่ครับ ครับผมก็สกายกับนาเนียนะครับก็ขอสวัสดีนะครับทุกคนนะครับที่อยู่ที่ CentralEmbassy นะครับก็วันนี้เป็นโอกาสดีๆเนาะที่แบบว่าเราจะได้มา celebrate นะครับช่วง festive นะครับคริสต์มาสกันนะครับผม
ครับก็อย่างที่สกายบอกเลยครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับที่ CentralEmbassy นะครับกับงานวันนี้นะครับรู้สึกดีใจมากเป็นเกียรติมากที่เราได้มาเปิดต้นคริสต์มาสของ CentralEmbassy เนาะแล้วก็ได้แบบ เจอน้องที่ collab แบบ Sticky Mon
Monster Lab
ใช่ครับผมนั่นแหละ
ใช่ น่ารักมาก น่ารัก
น่ารักมากเนาะ
เมื่อกี้คือแบบว่าได้ดูทุกชั้นเลย
ใช่
อืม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 
ครับ ตั้งแต่แบบว่าตรง Open House
อืมอืมอืม
ก็จะแบบมีแบบพวก display นะ
เออ
แล้วก็ข้างล่างก็แบบมีinstallation แบบว่าใหญ่มากตรงนี้คือแบบ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ว่าถ่ายรูปสวยมาก เมื่อกี้ขึ้นไปตรง
อืมอืมอืม
BTS แล้วก็
อืม
ยิงรูปมาก็คือสวยทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลย
อืม อืมอ๋อคือทั้งสองคนไปถ่าย
ใช่ครับม่วง
installation มาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย character ของเรา monster เนี่ยหน้าเขาจะนิ่งๆเนาะแต่ว่ามันจะแฝงไปด้วยนัยยะอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนี่คือเสน่ห์ของเขาจริงๆใช่ไหมแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่หน่อยเพราะว่าล่าสุดเพิ่งได้รับรางวัลมาด้วยเย้ปรบมือหน่อยแล้ว
ครับ ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
รางวัลอะไรบอกให้แฟนๆแล้วก็พี่ๆทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ฟังนิดนึงได้ไหมเริ่มที่น้องสกายก่อน
ครับ ชื่อรางวัลเหมือนอากาศประเทศไทยเลยครับ
<laughs>
Hottest Actor Award นะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันโหวตนะครับรางวัลนี้ให้ผมนะครับรวมไปถึงรางวัลซีรีส์ด้วย
ครับ
High School Frenemy ครับก็ได้รับรางวัลเช่นกันครับก็
ครับ
ดีใจครับเป็นตัวแทนพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่ช่วย support กันมาตลอดทั้งปีนี้นะครับแล้วก็นานี้ก็ได้รางวัลเดี่ยวของเขาด้วย
นานี้เชิญฮะ
ครับซึ่งผมจำชื่อรางวัลไม่ได้ครับ
พี่มีพี่จดไว้
Shining
Shining
Shining ใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เนาะ
ใช่ไหมครับ
ใช่เป็น House Shining
ครับ
Male Award ใช่
ไม่ใช่ก็ตอบว่าใช่ไปก่อนนะ
ไม่ใช่ก็ตอบว่าใช่อ่ะปรบมือหน่อยแล้ว
ตามน้ำตามน้ำ
กลัวพูดผิดไง
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ครับผม
นานี้ทำอะไรก็ถูกหมดวันนี้บอกเลยเฮ้ยจริงๆต้องบอกว่าทั้งคู่นี่น่ารักมากๆเลยเนาะแล้ววันนี้คนเยอะมากจริงๆก่อนที่วันนี้ทั้งสองคนจะออกมาเนี่ยบรรยากาศอึดอัดมากแต่พอสองคนออกมาหายใจโล่งเลยเพราะว่าคุณสองคนคือลมหายใจของพวกเราจริงๆนะครับผม
ครับ โอ้โห
เป็นไง
ตอนนี้เริ่มเครียดแทนแล้วเนี่ย
ขอโทษนะมีทุกอย่างยกเว้นสาระวันนี้เอาแหละวันนี้เนี่ยทุกคนไปถ่ายกับ Installation มาแล้วเรียบร้อยพูดถึงบรรยากาศนิดนึงดีกว่าว่าเห็น
ครับ
Installation ของ SML แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้
หน้านี้หน้านี้
น่ารักมากเลยนะ
น่ารักครับน่ารักครับเพราะว่าจริงๆก็
อืม
แบบส่วนตัวเป็นคนชอบดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้ว
อืมอืม
พอเราได้มาเห็นอะไรเงี้ยก็เฮ้ยตอนแรกอันนี้ได้ดูแล้วแบบตื่นเต้นจังแล้วเราก็แบบได้ไปดูทางแบบ story เรื่องราวของน้องมอนสเตอร์ครับแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยน่ารักอะไรเงี้ยแล้วเราได้มาเจอน้องตัวเป็นๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ
อืม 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 อืม
น้องแบบดุกดิกดุกดิกเลยครับอันนี้ชอบมากเลยชอบมาก
เมื่อกี้ทุกคนได้เห็นวิดีโอไปยังครับ
เห็นไปแล้วน่ารักมาก
เออน่ารักเนาะ ถ้าให้เทียบ character กันคิดว่าผมดูเป็น น้อง monster ตัวไหนครับ
จะเข้าคำถามนี้พอดีเลยแสดงว่าทำการบ้านมาปรบมือฮะโอ้โห
อ้าวเหรอครับ
คือจะให้เลือกถ้าสมมติว่ามีเลดมอนกับเอลฟ์มอน
ครับ
ครับ
สกายอยากจะเป็นอะไรนานี้อยากจะเป็น character ไหน
ดูจากหน้าตาเนี่ยครับใครดูเจ้าเล่ห์กว่ากันครับ
เฮ้ย หมายความว่ายังไงอ่ะ ใครดูเจ้าเล่ห์กว่ากันใครดูจะแบบเป็น character อ่ะอยากให้ใครเป็นเลดมอน ถ้าอยากให้สกายเป็นเลดมอนส่งเสียงหน่อยแล้ว แสดงว่า
อาจจะยัง
เหมือน
แสดงว่าคุณต้องเป็น
ส่งเสียงไปก่อน
แสดงว่าคุณต้องเป็นเอลมอนใช่ไหม
ผมน่าจะต้องเป็นเอลฟ์แล้วล่ะครับ
เอาละ เพราะอะไรทำไมถึงอยากจะเป็นเอลมอน
ครับ
อ่ะก็ถ้าเอาตาม character ชีวิตจริงนะครับสกายก็ อาจจะ
มีความซุกซนมีความซุกซนมีความซุกซน
มีความซุกซนนะครับ ความจะพูดว่าเจ้าเล่ห์ก็อาจจะดูเกินไป
อ๋อพอน่ารักน่ารักใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับซุกซนนิดนึง
ซนซนสนุกสนุกแสดงว่าน้องนานี้ก็เป็นเลดมอนใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ตัวเลดมอนเนี่ยคือด้วยตัวน้องเขาคือฟังดูอาจจะดูแบบ คือคนน้องเขาจะแบบ มึนๆทื่อๆ ซึ่งมันก็กลายมาเป็นอันนี้อะไรอย่างก็อันนี้อาจจะกลายเป็นคนมึนๆทื่อๆใช่ก็เลย
เขาเรียกว่าแบบใสๆ innocent ไงแบบว่า เอา ถุงเท้ามาห้อยไว้ไงแล้วก็แบบรอซานต้ามา
โดนขโมย
อ๋อรอซานตาคลอสมา
ใช่
ใช่ครับ
อะไรแบบนี้เอางั้นใครจะเป็นซานตาคลอสดีล่ะคริสต์มาสปีนี้
ก็ต้องพี่แล้วล่ะครับ
นี่
ขอหนวดปลอมเติมหน่อย
เตรียมตัว โอ้โห แหมไม่มีทางนะฮะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยครับได้ฟินอย่างแน่นอนแต่ว่าคำถามต่อไปอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะใครชอบการตกแต่งโซนไหนมากที่สุดเพราะว่าเรามีหลายโซนมากเลยไม่ว่าจะเป็น The Wishing Tree Sticker Together Foundation นะฮะหรือว่าจะเป็นThe Monster Gateway แล้วก็อีกหลากหลายโซนเลยอ่ะอย่างนานี้ชอบโซนไหน
จริงๆอันนี้ชอบสองอย่างอันนี้ชอบตรงที่เป็นอุโมงค์อะครับรู้สึกว่ามันแบบ
อ๋อ Tunnel
ว้าวมาก
Channel ที่ตรงเป็นเชื่อมใช่ไหมตรงทางเชื่อม
ใช่ ใช่ใช่เป็นทางเชื่อมอันนั้นรู้สึกว่าแบบมันเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกโอ้โหมันสวยอะไรขนาดเนี้ยแล้วก็ได้มาเห็นตรงนี้ครับที่ไหนนี้กดเปิดปุ่มแล้วนี่ก็สกายกดเปิดปุ่มต้นคริสต์มาสเลยรู้สึกว่าแบบมีเจ้า monster ยักษ์อยู่กับต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ยมันน่ารักมากอยากจะขับผ่านทุกวันเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์แล้วก็สะดุดตาเหมือนกันแล้วก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ใช่ ครับ ใช่
ที่ Sticky Monster Lab เนี่ยมาร่วมกิจกรรมแล้วก็มา
ครับ
showcase ในครั้งนี้เลย
ครับ
สกายล่ะครับชอบโซนไหน
โอ้จริงๆชอบหลายโซนมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าต้องเลือกอันหนึ่งเนี่ยผมว่าขอเลือกตรงชั้น6ตรง Open House ครับ
Open House
ครับเพราะว่ามันจะมีตัว เลดมอน
ตัวใหญ่ๆใช่ไหม
เลดมอนตัวใหญ่ใช่ที่มันเป็นแบบเหมือนตัวพองลมอ่ะ
มองลงมาได้ไหม
ใช่ครับอยู่ข้างบนสูงมากแล้วแบบตัวใหญ่เหมือนเป็นแบบไททันยักษ์อ่ะ
อ๋อ
ใช่แบบ
ใช่แต่เป็นเลดมอน
เกาะ welcome อยู่
ใช่ใช่
เหมือน คอยสอดส่องบริเวณ Art Tower มองลงมาไง
ใช่ใช่
ครับ
ว่าแบบแฟนๆมีความสุขดีไหมอะไรยังไง
ครับใช่
ใช่คือมันเหมือนแบบเวลาเราไป ดู exhibition ที่ต่างประเทศอะ
อืม อืมอืม
แล้วเห็นอะไรเงี้ยแล้วแบบรู้สึกเออดีที่แบบว่ามี
อืมอืม เออ
อะไรแบบนี้ที่ประเทศไทยครับ
เออดีนะ มีหลายโซนมาก ๆ นอกจากนั้นยังมี Christmas Village ด้วยนะครับผมแล้วก็ The Spiraling Tower Open House อย่างที่น้องสกายบอก แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยโซนที่นานี้บอกก็คือโซนอุโมงค์เนี่ยนะฮะก็คือโซน
ครับ
The Wistful Elf Tunnel ซึ่งโหเป็นอุโมงค์ที่ถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะ
สวยมากครับสวยมาก
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคริสต์มาสนี้หรือว่าช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาที่ Central Embassy ได้เลย มีหลายมุมให้ถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะฮะอ่ะยังมีหลากหลายคำถามเลยอย่างคำถามต่อไปอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
ขอแอบใส่ใจนิดนึงได้ไหมว่าคุณก็แน่นอนเรียกว่าเป็น partner กันแล้วกัน
ครับ
เนาะคอย support ซึ่งกันและกันเวลาเหนื่อยๆอะเนาะใช่ไหมก็เลยอยากจะถามว่า plan ในการเที่ยววันคริสต์มาส มี plan อยากจะไปเที่ยวไหนตามภาษา partner ที่ดี เออ ไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดี
เอาตอบตามความจริงหรือตอบแบบว่า festive ครับ
ตอบให้ผู้ใหญ่ดีใจแล้วก็ตอบให้ผู้ใหญ่รักครับ
โอ้โห นอนนะครับ
<laughs> นี่ไง
มาเซ็นทรัลบัสซีครับ
เสียงปรบมือฮะโอ้
โอ้โหแหม มา
ก็เรามาช้อปปิ้งก่อน
ครับ
เพื่อเราจะได้เตรียมตัวไปสถานที่ท่องเที่ยวต่อไป
อ๋
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็มาช้อปปิ้งเสื้อผ้าช็อปของใช้อะไรต่างๆ
อ อืม
คือต้องบอกว่าช่วงนี้เราแบบออกกองเพิ่งเปิดกล้องซีรีส์เรื่องใหม่
ครับ
ก็อาจจะแบบว่าโอ้โห ออกกองเหนื่อยไม่รู้จะทำอะไรดีแบบ relax ร่างกายซะหน่อย
อืม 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 อืม
เออต้องทำไงดีครับสกาย
เออ โหต้องมาหาบรรยากาศ
อืม
festive สิครับ มาถ่าย
ที่
ครับ
รูปสวยๆนะครับผม
อ๋อ
Monster อะไรนะ Monster ลง Monster Lab
Stinky Monster Lab
อ๋อ
ครับผมโอ้โห
มีถึงแค่วันที่4 มกราเท่านั้นด้วย
ใช่
โห
ใช่ใช่
ถ้าแบบไม่มาถ่ายรูปคงเสียใจแย่
เออสุดยอดมากๆนะฮะก็ต้องมาที่นี่แหละแล้วก็จบที่นี่เลยเนาะ
ใช่ ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออแล้วก็มาทานของอร่อยๆที่นี่เพราะที่นี่ของอร่อยก็เยอะเหมือนกัน
ครับมาวันเดียวอยู่ได้ทั้งวันเลยครับ
ใช่ไหม ทั้งวันเนาะแน่นอนสกายต้องมาที่นี่อยู่แล้วเพราะว่าสกายเขาไม่ชอบกินข้าวข้างทางเขาชอบกินข้าวข้างเธอมากกว่านะครับผม
เพื่อ
พานานิมาด้วย
อ่าอะไรนะครับ
ได้ไหม
มันได้ไงนะ
เออ นั่นน่ะดิฮะ ก็มาทานข้าวที่นี่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยร้านอาหารเยอะ
ครับผม
fine dining ก็มี
ใช่ครับ
แล้วก็บรรยากาศดีด้วย
ครับหลากหลายมากหลากหลาย
ใช่ไหม หลากหลายมากจริงๆนะฮะช่วงปลายปีช่วงเทศกาลแบบนี้แอบเตรียมของขวัญใส่ถุงเท้าให้กันและกันหรือยัง
ครับ เดี๋ยวเตรียมแต่ว่าซักถุงเท้าด้วยนะ
อืม ฮะ อ๋อ
เอาให้เลยครับไม่ต้อง
เผื่อไม่ซักกันแล้วแบบใส่เข้าไปโอ้โห
อ๋อเขาซักอยู่แล้ว น้องนานี้เขารักษาความสะอาดอยู่แล้ว
ครับ
เตรียมอะไรให้กันและกันมา
อะไรนะครับ
เตรียมของขวัญอะไรให้กันและกัน
เอาจริงๆนะครับ
เอาจริงๆเลย
เอาจริงๆพวกเราอวยพรให้กัน
อ๋อเหรอ
ใช่อวยพรให้กันเพราะว่าเราต้อง
อ๋อ
ร่วมทำโปรเจกต์ในเรื่องอูแล้วกันเรื่องอูให้มันแบบสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับใช่
อืมอืม อืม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 คือตอนนี้เหมือนเพิ่งเปิดกล้อง Q1 ไปยัง
Q1 ครับ
ใช่ครับ
เมื่อวานเห็นลง story อยู่
ใช่ครับ
เออเออโหแฟนๆนี่คืออดใจรอไม่ไหวแล้วอ่ะใช่ไหมก็คือเหมือนกับของขวัญให้กันและกันคือคำอวยพรนั่นแหละ
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าจะมีมอบอะไรเพิ่มเติมไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ต้องถือว่าสุดยอดแล้วแหละเพราะว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้ทำงานเหนื่อยกันทั้งคู่เลยใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้เกริ่นถึงเรื่องของผลงานอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำผลงานได้เลยครับทั้งสองคนครับ
ครับ
ครับ
ตื่นเต้นน่ะ
ไม่ให้คุณสกายสั่งไงคุณมีแม่ไม้มวยรำพอดี
อ๋อ
แม่
ครับ
โอเค
ไม้มวยลำ
ใช่ใช่
ใช่ครับก็
<laughs> อืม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 
ตอนนี้ถ่ายซีรีส์เรื่องอูอยู่ใช่ไหมครับ
อืม อูใช่
ก็เรื่องนี้คิดว่าน่าจะได้รับชมช่วงปีหน้ากลางปีไม่ก็ปลายปีครับ
อืม อืมอืม็
แล้วก มีโปรเจกต์ของสกายนะครับ
อืม
เป็นชื่อว่ามูเตเลิฟนะครับชื่อตอนว่าแม่ไม้มวยรำครับก็จะออกอากาศวันที่
อืม
17 พฤศจิกายนนี้แล้วครับก็ขอฝากติดตามด้วยครับ
อืมอืมอืม ใกล้แล้วอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะฮะนานนี้ล่ะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็มีซีรีส์ที่กำลังถ่ายอยู่ครับอู The Series ครับเล่นกับสกายครับก็
ครับ อืม
รอติดตามแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวพวกเราจะทำผลงานให้เต็มที่นะครับทุกๆคนจะทำผลงานให้เต็มที่แล้วก็มาให้ทุกคนได้รับชมนะครับแล้วก็ หรือว่าใครสามารถไปรับชมย้อนหลังมูเตเลิฟเหมือนกันก็ของเรานี้จะเป็นชื่อตอนว่าพระบิดาจุดๆแกสีนะครับก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับแล้วก็
อืม
ครับผมแล้วก็มี High School Frenemy ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยครับ
เย้ เรื่องของอีเวนต์เกี่ยวกีฬาไหมเพราะว่าเห็นบอกว่าบัตรขายหมดไปแล้วนี่ใช่ไหมตอนนี้แต่ว่าตอนนี้แบบมี live streaming
ไอ้นะครับ อ๋อ สตาร์ลิมปิกใช่ไหมครับ
Starlympic ใช่ไหมครับ
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
อ๋อครับ
ครับก็ สำหรับใครที่ซื้อตั๋วไม่ทันนะครับ
อืม
Starlympic นะครับก็ยังมีออนไลน์นะครับซื้อตั๋วดูออนไลน์
ใช่ครับ
อืม
ได้ครับ
หรือว่าดูทางจอก็ได้ครับสี่เหลี่ยมดู
อืม live streaming
ใช่ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ดูผ่านครับไม่มีเลยครับไปเลยครับ
<laughs> พี่กำลังรอตบให้นานี้เลยนะ
<laughs>
ไม่อยากให้เสียเปล่าอุตส่าห์ชงมุกไหมพี่
เออ วันนี้เช้าช่วงนี้ช้านิดนึงไม่เป็นไรครับ
ยังไงยังไง ไม่เป็นไรหรอกสนุกสนุกนะฮะก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวสตาร์ลิมปิกก็จะมีการเตะเป็นแบบฟุตซอลใช่ไหม
ครับ ครับ
เพราะว่านานี้ชอบเตะบอล
ครับผม
แล้วสกายล่ะจะเล่นกีฬา
ทำการบ้านมาจริงๆนะเนี่ยพี่
ทำกันบ้านผมเป็นแฟนคลับคุณสองคนอยู่
สุดยอดเลยครับ
ก็นี่วางแผนกับสกายยังมาซื้อแบบเสื้อผ้ากีฬาที่เอเซ็นทรัลบัสซี
นี่ไงปรบมือฮะโอ้โหสุดยอด <laughs> นี่ไงต้องมีสักนิดนึงแหละอะไรแบบนี้แหละนานี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวงานอื่นๆเราก็พิวได้แล้วนะครับผมอ่ะอย่างสกายมีกีฬาอะไรการแข่งขันสตาร์ลิมปิก
ขอนิดนึงเนาะครับขอนิดนึง ครับ
จริงๆก็ลงแข่งนะครับลงแข่งฟุตซอลด้วยกันครับ
ฟุตซอลเหมือนกัน
ใช่ครับแต่ว่ารอบนี้มาอยู่สีเดียวกันละ ใช่
นี่ต้องเชียร์นะ
ใช่ครับ
ใครซื้อบัตรทันบ้างครับผมยกมือสูงๆหน่อยแล้วโอ้เพียบเลยเพียบเลย
โอ้เพียบเลย ไม่กี่คนเอง
<laughs> ยัง shot feel พี่ไม่เปลี่ยนนะฮะอ่ะอันนี้ดีกว่าสกายนานี้เดี๋ยวเรามาถ่ายเป็นกูฟี่กันไหมทุกคน
อ๋อได้ครับได้ครับ
ลูฟี่ครับได้ครับ
ดีไหมดีไหม มาถ่ายกูฟี่กับทุกคนดีกว่าครับอ่ะกลับหลังหันนิดนึงขอช่างภาพสักหนึ่งท่านได้ไหม
ขอ ครับ
กล้อง OB ครับขึ้นมาได้เลย
ขออนุญาตนะครับแบบว่าเกือบทุกชั้นเลยครับผมโอ้โหถ่ายรูปมุมสวยๆไปลงโซเชียลกันได้เยอะ
จริง อืม
ใช่ใช่แล้ว
มากครับ
อืม
มีถึงแค่วันที่ 4 มกรานี้นะครับหรือว่าจะมาเดินเล่นซื้อของกินช้อปปิ้งอะไรต่างๆครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับก็มาเดินเล่นที่ CENTRALEMBASSY ครับจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังแล้วก็ enjoy แน่นอนครับผม
ใช่เมื่อกี้ได้ยินบอกว่าเหมือนจะมี Black Friday ด้วยใช่ไหมครับ
มี Black Friday ด้วยมาไหมมาไหม
อ่าใช่โอ้ยช้อปปิ้งก็น่าจะ
มันแน่ ใช่
Discount สนุกเลย
ถูกต้องถูกต้องนะครับ 28 29 30 พยนะ จะเป็น Black Friday ส่วน
ครับ
26 27 28 ก็เป็น Boxing Day แล้ว เดือนธันวาคม เตรียมบัตรเครดิต Central The One ให้พร้อมแล้วกันนะ ทุกการช็อป
ครับผม
แน่นอนนะครับ อ่ะ วันนี้ครับ ขอบคุณสกายนานิมาก ๆ ส่งเสียงกรี๊ดให้กับสกายนานิหน่อยแล้
ขอบคุณครับ
ว
ขอบคุณครับเจอกันนะครับทุกคนัครับ
ขอบคุณนะคร บขอบคุณนะสกายนานิขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมาก
Merry Christmas ล่วงหน้า
ใช
คร่ับ
โอ้ น่ารักมากเลย ขอบคุณนะครับ น่ารักสุดๆ น่ารักสุดๆ นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยใครที่รอส่งสกายนานินะครับผมก็อย่าลืมด้วยออกจากพื้นที่ดูกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือของมีค่ากันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับสกายนานิครั
ขอบคุณครับ
บ
สวัสดีครับ